ครับ สวัสดีครับ อันชุดนี้ก็จะเป็นชุดปืนนะครับ เป็นชุดปืนรูปการ์ตูนนะ ผมก็ซื้อมาจากทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ ครับ ก็จะมีอยู่สามแบบนะ มีรูปหมี เสือแล้วก็ลิงนะครับ แต่ผมหาได้แค่รูปหมีกับรูปลิงนะครับ อ่า ครับ แล้วก็มีวิธีใช้งานอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะ ส่วนด้านหลังนี้ก็แกะออกมาได้นะครับ ครับ มันจะมีเป้าแถมมาให้นะครับ เป็นเป้าปืนแถมมาให้นะ อ่า เรามาแกะออกเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนครับ มีลูกดอกให้ด้วย อ่า อ่า ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนนะครับ รูปปืนนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกดอก เป็นกำปั้นด้วยครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ ใส่ให้ตรงจุดนะ ครับ ใส่ให้เข้าไปเลย โอ้ เดี๋ยวนะ เหนียวไกลนิดเดียวเอง อ่ะครับ เดี๋ยวผมจะหาเป้ามาลองยิงนะ อันนี้ก็จะเป็นเป้านะครับ ครับ อ่ะ ผมจะมาลองยิงให้ดูนะ โอ้ รู้สึกว่าไม่ค่อยแรงนะ ก็เนี่ยยิงยังไม่ล้มเลย อือหือ อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ ล้มแล้ว นึกว่าจะยิงไม่ล้มซะอีก ครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ มันเป็นปืนยิงสปริงนะครับ อ่า ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ